ลุยตัวอย่างกันต่อเลยนะครับนักเรียน นักเรียนครับตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าถ้า x บวกสองนะ เท่ากับสองเศษสองส่วนห้า และ y ลบ ศูนย์จุดแปด เท่ากับสามเศษสองส่วนห้า จงหาค่าของ x บวกกับ y โอเค เราต้องมาหา x ออกมาให้ได้ก่อน อ่า เสร็จแล้วเราก็มาหาอะไร มาหา y ใช่ไหม แล้วเราก็เอา x กับ y เนี่ยมาบวกกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย นักเรียนครับ ครูดูจากตรงนี้ก่อน นี่นะ อ่ะ ครูเอามาเขียนตรงนี้ อ่า เพื่อเห็นอย่างชัดเจน นักเรียนลองดูตรงนี้นะ นี่ ตรงเนี้ยสิ่งแรกที่เราทำได้ก่อนคือเราต้องพยายามปรับรูปให้มันดูง่ายขึ้น ตรงนี้มันอยู่ในรูปของจำนวนคละใช่ไหม มันดูค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เราปรับให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ วิธีการนะ ให้นักเรียนเอาตัวส่วนก็คือห้านะ ไปคูณกับสองตรงนี้ที่เป็นจำนวนเต็ม สองคูณห้าได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็นสิบใช่ไหม แล้วเราก็เอาไปบวกอะไร บวกกับสองตัวนี้เราจะได้เป็นสิบสองส่วนด้วยห้า โอเคนะ อันนี้ครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำเป็น เพราะว่ามันเป็นการคิดเลขระดับชั้นประถมเลย แต่ถ้าใครไม่ชัวร์เดี๋ยวครูคิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ให้เราเอาสองกับห้าคูณกันเป็นสิบใช่ไหม เอาสิบบวกเท่าไหร่ บวกสอง แล้วเราก็ใส่ส่วนอะไร ส่วนห้าไว้เหมือนเดิม นี่ได้แบบนี้นะ มันก็คือสิบสองส่วนด้วยห้าเราจะได้ตรงนี้ออกมา อ่า ได้ตรงนี้ออกมา นักเรียนครับ ดูต่อ เราต้องการที่จะหาค่า x ใช่ไหม แต่ตัวเกินมามันก็คือบวกสอง สองเนี่ยมันบวกอยู่กับ x เราต้องการกำจัดมันทิ้ง เราก็ต้องลบสองทั้งสองข้าง เราลบสองไปที่ฝั่งซ้ายนะ นี่ตัวสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็ลบสองไปที่ฝั่งขวา ตัวสีเขียวๆแบบนี้ มาดูฝั่งซ้ายก่อนนักเรียน ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้าย บวกสองลบสองได้เท่าไหร่ บวกสองลบสองได้เป็นศูนย์นะครับ เราก็จะได้ตัว x ออกมาแค่ตัวเดียว ครูเขียนตัว x รอเอาไว้เลยเพียงแค่ตัวเดียว มาดูตรงนี้ สิบสองส่วนห้าลบสอง อันนี้ก็คือการบวกลบเศษส่วน ใครยังทำไม่เป็นบ้าง ใครยังทำไม่เป็นบ้าง ถ้าใครยังทำไม่เป็นเดี๋ยวครูทำช้าๆให้ดูนะครับ วิธีการนะ วิธีการนะ ให้นักเรียนนะ เอาห้าเนี่ยไปคูณกับสอง อ่า เอาห้าไปคูณกับสอง อ่ะ ครูเขียนให้ดู อ่า ตรงนี้ สิบสอง ใช่ไหม อ่า ให้เอาห้าไปคูณกับสอง ก็จะได้เป็นสิบ ถูกต้องมา แล้วก็ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยห้า เรารวบเป็นแบบนี้ได้เลย นี่ ครูเขียนให้ดูตามข้างล่างแบบนี้ หลายคนบอกว่า เอ ครูครับ แล้วมันไม่ต้องไปนั่งหาคอรนอหรือเปล่า นักเรียนทำแบบนั้นก็ได้ ก็คือการเอาห้าคูณทั้งอะไร ห้าคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหม เพื่อให้ตัวส่วนเป็นเลขห้าเหมือนกัน ถ้าตัวส่วนเป็นเลขห้าเหมือนกันแล้วเนี่ย ตัวเศษก็จะลบกันได้เลยใช่ไหม อันนี้มันคือ สิบสอง ลบกับสองคูณห้า ซึ่งมันก็คือสิบ มันก็ได้ตัวเดิมออกมาก็คือ สิบสอง ลบสิบ นั่นเอง อันนี้เป็นทักษะการ บวกลบเศษส่วนนะ ซึ่งถ้านักเรียนมาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ย นักเรียนต้องทำให้คล่องเลย ถ้านักเรียนยังไม่คล่องนะ นักเรียนต้องกลับไปทบทวน อ่า หรือไม่ก็ดูที่ครูสอนซ้ำๆก็ได้ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้อย่างแน่นอนนะครับผม โอเค เราได้ตัวนี้ออกมานะครับ เราได้ตัวนี้ออกมานะ แต่ว่าถ้าพูดจริงๆนะ ครูก็ชอบแบบนี้ มันเร็วกว่า เอาห้าไปคูณกับสองใช่ไหม อ่า เป็นสิบใช่ไหม มันก็คือ สิบสองลบสิบ และตัวข้างล่างเนี่ยเราก็เขียนรวบเป็นห้าได้เลย เนี่ยมันดูง่ายดี มันดูง่ายดีนะนักเรียน นักเรียนครับ นักเรียนครับ สิบสองลบสิบ ได้เป็นเท่าไหร่ สิบสองลบสิบ ได้เป็นสองนะ นี่ครูเขียนสองเอาไว้ สองส่วนอะไร สองส่วนห้า เราได้ x ออกมาแล้วนะครับ ก็คือ สองส่วนห้า เราได้ x ออกมาแล้วนะครับ ก็คือ สองส่วนห้า เราหาอีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งนี่มันก็คือ y ใช่ไหม y คือตรงนี้เดี๋ยวครูขอลอกเอามาเขียนเลยก็คือ y ลบ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ สามเศษสองส่วนห้า เจอไอ้นี่อีกแล้วจำนวนคะ แล้วก็เจอปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้นี่นักเรียนนี่ มันเป็นอะไร มันเป็นทศนิยม ทศนิยมเนี่ยครูอยากจะปรับให้กลายเป็นเศษส่วนนะ อ่า ครูอยากจะปรับให้กลายเป็นเศษส่วนนะ โอเค นักเรียน ศูนย์จุดแปด ปรับให้กลายเป็นเศษส่วนได้ยังไง มันก็คือ แปด ส่วนด้วยอะไร แปด ส่วนด้วย สิบ นะครับ ได้นะ ได้นะ อ่า นักเรียนถ้าใครยังงงอยู่ อ้าว เราทำให้ดูเลย ศูนย์จุดแปด ก็นักเรียนเขียนอะไร เขียน แปด แล้วก็ดูว่ามันเลื่อนไปกี่ครั้ง หนึ่งครั้งใช่ไหม มันก็คือ หนึ่ง แล้วก็ใส่ศูนย์ไปหนึ่งตัว แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ ได้เป็น แปด ส่วนสิบ ได้เป็น แปด ส่วนสิบ โอเค ได้ แปด ส่วนสิบ มาแล้วนะ สาม เศษสองส่วนห้า มันเป็นจำนวนคละ เราทำให้กลายเป็นเศษเกินดีกว่า เอา ห้า คูณสาม เป็น สิบห้า เอา สิบห้า ไปบวกกับสอง เป็น เจ็ด อ่ะ ตรงนี้นะ ห้า สาม สิบห้า แล้วก็บวกอะไร บวก สอง ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย ห้า มันคือ สิบเจ็ด ส่วนด้วย ห้า ก็คือตัวข้างล่างตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ ได้ออกมาแล้ว ได้ออกมาแล้ว นักเรียนเห็นอะไรว่า ตรงนี้มันคือ แปด ส่วนด้วย สิบ มันสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม ตัดได้นะครับ เอาตัดดีกว่า เอาแม่อะไรตัด แม่สองตัด สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ ได้เป็น สี่ ส่วนห้า ได้เป็น สี่ ส่วนห้า ที่เหลือยังคงเหมือนเดิมก็คือ y ลบ สี่ ส่วนห้า เท่ากับ สิบเจ็ด ส่วนด้วยห้า อ่า สิบเจ็ด ส่วนด้วยห้า นักเรียนเห็นไหมมันส่วนด้วยห้าเหมือนกันนี่ประโยชน์ของการที่เราตัดทอนเศษส่วนนะครับ เราต้องการตัว y เราต้องการตัว y แต่ตัวปัญหามันคือ สี่ ส่วนด้วยห้า มันทำอะไรอยู่กับ y มันลบอยู่กับ y ถ้าต้องการที่จะกำจัดมันออกไป เราต้องเอาไปบวก บวกด้วยอะไรนักเรียนตอบพร้อมกัน บวกด้วย สี่ ส่วนห้า เวลาบวกเนี่ยเราก็ต้องบวกทั้งฝั่งซ้าย และเราก็ต้องบวกทั้งฝั่งขวา บวกสองฝั่งไปพร้อมๆกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยง่ายมาก มันบวกแล้วมันตัดกันได้ ได้ตัว y ออกมา เราจะได้ตัว y ออกมานะ มาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวานะ นักเรียนเห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ มันเป็นส่วนด้วย ห้า เหมือนกัน ฉะนั้นเราสามารถเอาเศษมาบวกได้เลยก็คือ สิบเจ็ด เอามาบวกกับ สี่ ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด อ่า ได้ ยี่สิบเอ็ด สรุปแล้วนะ ได้ ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย ห้า นี่คือค่าของ y สิ่งที่โจทย์ต้องการ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือต้องการ x บวก y โจทย์ต้องการ x บวก y ให้เรียนเขียนเลยนะ x บวก y เท่ากับ x คืออะไร สอง ส่วนด้วย ห้า บวกกับ y y คืออะไร ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย ห้า นักเรียนเห็นปะ ส่วนด้วย ห้า เหมือนกันเป๊ะเลย เราเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลย เอา สอง บวก ยี่สิบเอ็ด สอง บวก ยี่สิบเอ็ด ได้เป็น ยี่สิบสาม นะครับผม สรุปแล้วได้ ยี่สิบสาม ส่วนด้วย ห้า เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้ ตัวอย่างถัดมา สาม ส่วน สี่ x เท่ากับ สาม เศษหนึ่ง สาม เศษหนึ่งส่วนสอง และ ศูนย์จุดเจ็ด y เท่ากับ ห้า เศษหนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้ แต่เขาให้หาอะไร x ส่วนด้วย y เขาให้หา x ส่วนด้วย y ตัวอย่างถัดมานะครับผม ถ้า สาม ส่วน สี่ x เท่ากับ สาม เศษหนึ่งส่วนสอง และ ศูนย์จุดเจ็ด y เท่ากับ ห้า เศษหนึ่งส่วนสี่ โจทย์ต้องการถามหา x ส่วนด้วย y ข้อนี้ x ส่วนด้วย y นะ นักเรียนครับ x ส่วนด้วย y เนี่ย แน่นอนเราต้องหา x จากสมการนี้ออกมาให้ได้ แล้วเราต้องหา y จากสมการนี้ออกมาให้ได้ แล้วก็เอามาตั้งแบบนี้นะ x ส่วนด้วย y แบบนี้นะครับผม โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นหาตัวแรกกันก่อนเลยก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือสมการที่มันมี x ติดอยู่ ครูลอกลงมาเขียนตรงนี้เลยนะ นี่ อันนี้จากโจทย์เป๊ะๆเลยนะครับผม ตัวที่แบบว่ามัน มันขัดหูขัดตาเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับจำนวนคละตรงนี้เราปรับนะ โดยการเอา สอง ไปคูณกับ สาม ได้กลายเป็น หก ใช่ไหม แล้วก็บวกกับอีก หนึ่ง ก็จะได้กลายเป็น เจ็ด เราจะได้ เจ็ด ส่วน สอง ออกมา นี่คือการเปลี่ยนรูปจากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ก็ สาม ส่วน สี่ นะครับผม อ่า สาม ส่วน สี่ x แบบนี้ อ่า นักเรียนจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเราต้องการหาตัว x ถูกต้องมา แต่ไอตัวเกินมามันก็คือ สาม ส่วน สี่ เราจะกำจัด สาม ส่วน สี่ ทำยังไง เรามาดูความสัมพันธ์กันว่า ตรงเนี้ย สาม เนี่ยมันคูณอยู่กับ x ใช่ไหม แล้วก็ สี่ เนี่ยมันอะไร มัน มันหาร x ถูกต้องป่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองนะคูณ สี่ ส่วน สาม เข้าไป อ่า ลองคูณ สี่ ส่วน สาม เข้าไป ทั้งสองฝั่งเลยนะ อ่ะ สี่ ส่วน สาม ทั้งสองฝั่งเลย นักเรียนลองมาดูฝั่งซ้ายนะ นักเรียนจะค้นพบว่า สี่ กับ สี่ ตัวนี้มันตัดกันได้ ส่วน สาม กับ สาม ตัวนี้มันก็ตัดกันได้ มันเลยทำให้เราเหลือตัวแปร x ติดเอาไว้ตรงนี้ นี่ครูเขียน x รอเอาไว้ ฝั่งขวาเนี่ยเราต้องคิดเลขนิดนึงนะครับผม นักเรียนดูตรงนี้นิดนึง สอง กับ สี่ นี่ตัดกันได้ไหมครูว่ามันตัดกันได้นะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ได้เป็น สอง ใช่ไหมสองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ ถูกต้องไหมเป็น สิบสี่ สิบสี่ อะไร สิบสี่ ส่วนสาม นะครับ เราจะได้ x ออกมาเป็น สิบสี่ ส่วนสาม เราได้ค่า x ออกมาแล้วนะครับ ถัดจากนั้นเราก็มาหาค่า y กันต่อเลย ตรงนี้เลยนะ เรามาหาค่า y ครูเอาโจทย์มาเขียนตรงนี้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นักเรียนโจทย์ตรงนี้เราต้องการหาค่า y มันมีปัญหาอยู่ สอง ตัวก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมซึ่งมันเป็นทศนิยมกับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งมันเป็นจำนวนคะ เราจะต้องปรับมันก่อนเล็กน้อยเพื่อให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้น แล้วก็อยู่ใน แพทเทิร์นที่เราคุ้นเคย นั่นเองครับ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนที่ครูบอกใช่ไหม ศูนย์จุดเจ็ด นะ ให้นักเรียนใส่ เจ็ด เอาไว้ก่อนเลยใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วยอะไรนักเรียนเราเลื่อนออกมาหนึ่งครั้งใช่ไหมก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนักเรียนใส่ หนึ่ง ลงไปแล้วก็ใส่ ศูนย์ ไป หนึ่ง ตัว มันคือ เจ็ด ส่วนด้วย เจ็ดสิบ นะครับผม ตัวนี้คือ เจ็ด ส่วนด้วย เออเมื่อกี้ครูพูด เจ็ด ส่วนด้วย สิบ หรือ เจ็ด ส่วนด้วย เจ็ดสิบ เนี่ย มันคือ เจ็ด ส่วน สิบ ก็แล้วกัน อ่า อีกครั้งนะ มันคือ เจ็ด ส่วนด้วย สิบ นะครับผม อ่า เจ็ด ส่วนด้วย สิบ y แบบนี้นะ เท่ากับ เท่ากับ ตรงนี้เราปรับนิดนึง เอา สี่ คูณกับ ห้า เป็น ยี่สิบ บวกกับอีก หนึ่ง เป็น ยี่สิบเอ็ด ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สี่ ตรงนี้นักเรียนตามทันนะครับผม อ่ะ ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ออกมาแล้ว เราต้องการหาค่า y นะ มันมี เจ็ด ส่วนด้วย สิบ อยู่ เราทำยังไง เราคูณด้วย สิบ ส่วนด้วย เจ็ด ใช่ไหม คูณด้วย สิบ ส่วนด้วย เจ็ด คูณทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็คูณทั้งฝั่งขวาเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันควรจะต้องตัดกันได้ เจ็ด กับ เจ็ด ตัดกัน สิบ กับ สิบ ตัดกัน เหลือ หนึ่ง ใช่ไหม มันคือ หนึ่ง y ใช่ไหม ครูก็เลยเขียน y แบบนี้ออกมาได้เลยนะ y แค่ตัวเดียวก็ได้ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียน หนึ่ง ใช่ไหม มาดูฝั่งขวาเราเหมือนเดิมเลยนะ เราก็ต้องคิดเลขใช่ไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ เอา ห้า คูณกับ สาม ได้เป็น สิบห้า ตัวข้างล่างเหลือเลขอะไร เหลือเลข สอง มันคือ สิบห้า ส่วนด้วย สอง นะครับผม นี่ สิบห้า ส่วนด้วย สอง นักเรียนเขียนเอาไว้เลยนะ เราได้ค่าของ y ออกมาแล้ว อ่า ได้ครบแล้วนะ ทั้ง x แล้วก็ทั้ง y เขาต้องการเอามาหารกันใช่ไหม ก็คือ x ส่วนด้วย y มานักเรียนเขียน x ก่อน x ก็คือ สิบสี่ ส่วนด้วย สาม อ่ะ หารใช่ไหม ครูขอเขียนหารแบบนี้แล้วกันนะ หารด้วยอะไร สิบห้า ส่วนด้วย สอง อันนี้ก็คือในส่วนของ y นักเรียนครับ มันเป็นการหารอะไร หารเศษส่วนใช่ไหม หารเศษส่วนใช่ไหม เราจำสูตรได้ไหมก็คือเปลี่ยนจากหารกลายเป็นคูณ แล้วตัวหลังเนี่ยกลับจากเศษกลายเป็นส่วน แต่เดิมมา สิบห้า ส่วน สอง เราก็ปรับให้กลายเป็น สอง ส่วน สิบห้า นะครับผม โอเค นักเรียน เอ๊ะ มันตัดกันได้ไหม ดูแล้วมันตัดกันไม่ได้ ฉะนั้นเราเอาเศษกับเศษคูณกัน สิบสี่ คูณกับ สอง ได้เป็น ยี่ส สิบแปด เอาส่วนกับส่วนคูณกัน สาม คูณกับ สิบห้า ได้เป็น สี่สิบห้า สรุปแล้วนะ เราได้ ยี่สิบแปด ส่วนด้วย สี่สิบห้า นะครับผม อ่า ข้อนี้ตอบแล้วนะ ยี่สิบแปด ส่วนด้วย สี่สิบห้า ตัวอย่างถัดมาเลยนะครับผม นักเรียนครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้า x บวก y ลบ z อ่า x บวก y ลบ z นะ เท่ากับ y บวก z แล้ว x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่า z เนี่ยมีค่าเท่ากับห้า เออ แบบนี้ทำยังไง ทำยังไง นักเรียนครับ เอาโจทย์มาเขียนก่อน ถ้าเรายังไม่รู้อะไรนะ เนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญ เอาลองมาเขียนก่อนแล้วดูว่าเราทำอะไรกับมันได้ x บวก y ลบ z เท่ากับ y บวก z อ่า โอเค ตรงนี้นักเรียนคิดว่าเราทำอะไรกับมันได้ เออ นักเรียน นักเรียน นักเรียนครับ เออ โจทย์เขาต้องการอะไรนะ โจทย์เขาต้องการค่า x ใช่ไหมอ่า ค่า x แต่นักเรียนสังเกตป่ะ ฝั่งเดียวค่า x มันมี y ปนอยู่ ใช่ไหม แล้วมันก็มีลบ z ปนอยู่ ถูกต้องป่ะ เราอยากจะกำจัดไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนนะ นี่ลบ z เราทำยังไงอ่ะ เราบวก z ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่บวก z ไปเลยทั้งสองฝั่ง อ่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยลบ z กับบวก z มันก็ตัดกันเหลือศูนย์ ฝั่งฝั่งซ้ายก็เลยเหลือเป็น x บวกกับ y เฉยๆแบบนี้ มาดูฝั่งขวากันบ้าง ตัวนี้คือ y ใช่ไหมอ่ะนักเรียนเขียน y ลงไป แล้วก็ z บวก z ตรงนี้ z บวก z มีค่าเป็น สอง z อ่า มีค่าเป็น สอง z นะครับ โอเค จากนั้นทำยังไงต่อ ต้องการหา x ถูกต้องป่ะ แต่ก็มีไอ้เจ้าบวก y เนี่ยเกินเข้ามา เราต้องกำจัดมันทิ้ง เราก็เลยลบ y ออกทั้งสองฝั่งเลย อ่า ลบ y ออกทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้ นักเรียนครับ ครูพูดตรงนี้นิดนึง ไอ้ลบ y ตรงเนี้ย นักเรียนจะเขียนตรงไหนก็ได้นะ นักเรียนจะย้ายไปเขียนข้างหลังได้ไหม ได้ หรือจะย้ายไปเขียนข้างหน้าได้ไหม ได้ แต่ว่าครูอยากเขียนใกล้ๆกับเจ้าตัว y ตัวนี้ เพื่อที่แบบว่าเวลาเราเอามาลบกันเนี่ย มันจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ง่ายๆ ถูกต้องไหมอ่านักเรียน นักเรียน ดูฝั่งซ้ายก่อน บวก y ลบ y มีค่าเป็น ศูนย์ เราจะได้แค่ตัว x ออกมาแค่ตัวเดียว ถัดมาลบ y กับลบ y ก็มีค่าเป็น ศูนย์ ถูกต้องป่ะ เราก็เลยเหลือ สอง อะไร สอง z นะครับ อ่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่ง x นะจะเท่ากับ สอง z นักเรียนโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ z มีค่าเท่ากับ ห้า ใช่ไหมเออ ฉะนั้นถ้าเราเจอ z ตรงนี้นะ เราก็แทนอะไรไปได้ เราก็แทน ห้า ลงไปเลย x เลยมีค่าเท่ากับ สอง คูณ z ก็คือ สอง คูณกับ ห้า นั่นเอง ซึ่ง สอง คูณกับ ห้า จะมีค่าเท่ากับ สิบ ข้อนี้เราจะตอบ x เท่ากับ สิบ นะครับผม อ่า ยากไหม ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ เพียงแค่เราค่อยๆทำ ถัดมาโจทย์ข้อถัดมา เขาบอกว่า ถ้า x เท่ากับ w บวก z อ่าและ w เท่ากับ y ลบ z แล้ว x มีค่าเท่ากับเท่าใด เมื่อ y เท่ากับห้าและใช้สมบัติใดในการหาคำตอบข้อนี้ครูคิดว่าก็น่าจะคล้ายๆนะคล้ายๆนะกับข้อก่อนหน้านี้นะครับอ่านักเรียนมามาเริ่มต้นเลย สิ่งที่โจทย์ต้องการถามหาคืออะไร x ถูกต้องป่ะเขาถามว่า x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะนักเรียนมันมีสมการนี้แล้วก็มีสมการนี้ สมการไหนมี x สมการนี้มี x ใช่ป่ะเดี๋ยวครูขอยกสมการนี้มาเขียนก่อนอ่าครูเขียนเอาไว้ จะได้เป็น x เท่ากับ w บวก z นะครับ w บวก z นักเรียนเห็น w ตัวนี้ไหมเห็นไหม w ตัวนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกว่า w นะจะมีค่าเท่ากับ y ลบ z อ่านี่ไงนักเรียนครูเอามาเขียนตรงนี้ w นะมีค่าเท่ากับ y ลบ z นักเรียนเห็นตรงนี้ป่ะตรงนี้คือ w ฮะตรงนี้ก็คือ w ที่โจทย์กำหนดมาให้เราสามารถเอา y ลบ z เนี่ยใส่เข้าไปใน w ตรงนี้ได้เราก็จะได้กลายเป็น x เท่ากับตรงนี้คือ w นะซึ่งมันก็คือ y ลบ z เห็นไหมครูแทนค่าลงไปเลยนะครับครูแทนค่าลงไปเลยแทนค่าอะไรแทนค่า w นะ แล้วก็บวกกับ z นี่นี่ก็คือตัวเดิมนะบวกกับ z แบบนี้เลยนะครับผมโอเคตรงนี้เราสามารถที่จะอะไรถอดวงเล็บออกได้เราก็จะได้กลายเป็นอะไรนักเรียนเราก็จะได้กลายเป็น y ลบ z นี่ได้เป็น y ลบ z นะแล้วก็บวก z นะครับนักเรียนเห็นป่ะลบ z กับบวก z นี่มันอะไรมันตัดกันได้ตัดกันเหลืออะไรตัดกันเหลือศูนย์นะครับเราจะได้ x เท่ากับ y โจทย์กำหนดมาบอกว่า y เท่ากับห้านักเรียนเห็นไหม y เท่ากับห้าอ่านักเรียนตรงนี้ใช่ y ไหมใช่ y ไหมใช่ใช่ไหมแสดงว่าเราจะแทน y ให้เท่ากับอะไร เท่ากับห้านะครับเราจะแทน y เท่ากับห้าอ่าเดี๋ยวครูขอเขียนใหม่นิดนึงนี่นะ x เท่ากับ y อ่าอันนี้คือสิ่งที่เราหามาได้โจทย์กำหนดมาบอกว่า y เท่ากับห้าฉะนั้นเราก็แทนเลย x เลยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับห้านะครับ x เลยเท่ากับห้าตรงนี้ใช้สมบัติอะไรนักเรียนใช้สมบัติการถ่ายทอดใช่ไหมนี่ไงตัวเชื่อมมันคือตรงนี้นะนี่นี่คือตัวเชื่อมก็คือตัว y ใช่ไหมเราเลยสรุปได้ว่า x เท่ากับห้าคำตอบคืออะไร x เท่ากับห้าใช้สมบัติอะไรใช้สมบัติถ่ายทอดนั่นเองนะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วนะข้อนี้